โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมจะมาดูดูกูดี้บูนะครับผม เพราะว่าดอฟฟี่ได้ทำรายการใหม่นะครับผม เป็นรายการของเทพปริศนานะครับผม เพราะว่าเซลเวสเตอร์ไปเจอบิ๊กฟุตนะครับผม ถ้าว่าเป็นสตันวอตนะครับผม ถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม ได้เวลาต้องกินกาแฟสักก่อน จะได้กินกาแฟไวๆ ชื่นใจจริง ว้า ว้าย กลัว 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 โอ้ย กลัว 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 กลัวทำไมซิลเวสเตอร์ นี่มันผีเสื้อ ไม่ใช่กลัวผี เลิกทำเป็นแกล้งกลัวสักทีนะซิลเวสเตอร์ ใช่เวลากลัวไหมเนี่ย ไปเก็บเหยื่อมาซะ เย้ย สงสัยน่ากลัวจังให้เจอบิ๊กฟุต ตายแน่เลย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย นั่น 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 อะไรอ่ะ ฉันกลัวมาก แต่ว่า นั่นมันตัวอะไรอ่ะ หรือว่า ว้าย กลัว โอ้ย อะไรอะ อะไรเท้าใหญ่ๆ มันเนี่ย ลองดู อย่า ทุกคนได้ฟันนี้นะ เดี๋ยวลองดู สำคัญมากได้เจอบิ๊กฟุตได้ดู แต่ว่ามึงความจริง แต่ว่าซิลเวสเตอร์กลัวบิ๊กฟุตแบบนี้ นี่คือแบบนี้ ฉันว่านี่คือความจริง รายการก็คือคำตอบปริศนาแน่นอน คำตอบก็คือเจอบิ๊กฟุตก็มาที่ไหน สำคัญมาก นี่คือข้อที่หนึ่งที่เป็นความจริง ซึ่งแปลว่าก็เจอบิ๊กฟุต นี่ คุณผู้ชมก็จะเห็นไหมครับ โอเค ขอบคุณมาก เพราะว่ามันคือรายการ ฉันกลัวมากเลยนะซิลเวสเตอร์ โอ้ เฮ้ย เจอบิ๊กฟุตแล้ว คนนี้คือแซม เพราะว่าเป็นนักล่าบิ๊กฟุต เขาคือนักล่าบิ๊กฟุตก็ได้ 3,000 ถึง 20,000 จะได้จับบิ๊กฟุตมาได้ นี่คือคำถาม จะได้ตามล่าบิ๊กฟุตได้ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครจะกลัวกับบิ๊กฟุตได้หรอก ในเท้าใหญ่ๆ เนี่ย เท้ามันจะใหญ่แบบไหนกัน ฉันปิดไปแล้วนี่ ใครเปิดวะ โอ้โห เย้ย ฉันว่าเรากลัวบิ๊กฟุตเนาะซิลเวสเตอร์ใช่เราก็เหมือนกัน วายโอ้ยเราบิ๊กฟุตเกินน่ากลัวจังเลยเออเดี๋ยวก่อนผมจะจ้ากลัวสุดๆนี่คือหลักฐานของบิ๊กฟุตหลักสำคัญมากนี่คือหลักฐานที่มันเจอของจริงหลักฐานที่เป็นของคำลับนี่คือรายการที่จบรายการก็คือรายการปริศนาคำตอบก็คือความสำเร็จ เนี่ยก็จบรายการแค่นี้เพราะว่าเฮ้ยเจอของบิ๊กฟุตเขาไม่มาหามาที่รายการได้หรอกเพราะว่ารายการนี้ก็จะสนุกมาก โอ้โห ว้าว ใช่แล้วนี่บิ๊กฟุตอยู่ข้างหลังดอฟฟี่วิ่งหนีเชิดเลย ถ้าใครชอบรายการของพี่ดอฟฟี่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือค่อยมาเจอตอนคลิปนี้นะครับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ